อัปเดตล่าสุดนะครับ นอกจาก จากคลิปที่แล้วที่หลงป่า ตามมาจาก Google นะครับ สองล้อหมุนนะครับ ออกมาจากป่าได้ครับ เป็นป่าอุทยานแห่งชาติครับไม่ไม่ทราบว่าชื่อ อุทยานแห่งชาติอะไร หลงอยู่ในเขากลางป่า หลุดออกมา อยู่ที่อ่างเก็บน้ำกลางหุบเขาครับ มาเจอทาง คอนกรีตครับ คาดว่าน่าจะออกไปได้แล้วคันนี้ บนเขานู่นนะครับเนี่ย นู่นน่ะ วัดที่อยู่บนเขาเนี่ย เห็นเจดีย์อยู่เนี่ย หลุดออกมาจากเขานี้ได้นะครับจากป่า เดี๋ยวจะไปตามเส้นทางนี้นะครับ ชมบรรยากาศสักเดี๋ยวกันครับ อ่างเก็บน้ำครับ กลางหุบเขาเลย มีต้นมงต้นไม้แห้งตาย มีทางน่าจะเป็นชาวบ้านเข้าไปหา ปลาหาอะไรนะครับ แต่ห้ามยิง ห้ามยิงปืนห้ามจุดพลุอะไรทั้งสิ้นห้ามจุดไฟ จุดดอกไม้ไฟนะครับมีโทษ จับปรับนะครับ ตามป้ายเลยครับ เป็นอุทยานแห่งชาติครับ ชมบรรยากาศนี้สักพักเดี๋ยวจะไปต่อครับ น่าจะหลุด ออกจากป่าไปได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะเข้าขึ้นเขาลูกนู้นนะครับ ไปที่วัดนู่นเลยครับเห็นที่เจดีย์นะครับ เจดีย์บนเขาอะ